ช่อฟ้าบรกาหางหงส์หรือหลอดไฟเรื่อยต่างๆนะครับถ้า ศรัทธาพร้อมนะครับปัจจัยพร้อม อาจแจ้งความประสงค์ได้นะครับที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ USA เพราะว่าที่พึ่งอย่างอื่นของเราไม่มีนะครับเราจะไปพูดว่าสตังสรนังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึง เงินทองเป็นที่พึ่งไม่ได้นะครับอายุเราใกล้ฝั่งแล้ว เราต้องพูดว่าพุทธังสรนังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรนังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง
คะ
สังฆังสรนังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เมื่อเราวายชนนะครับเมื่อเราดับ ชีวิตล่วงลับดับไปนะครับก็คงมีแต่ กรรมก็คือกรรมดีหรือกรรมชั่วนี่แหละที่จะติดตามตัวเราไปใน ภพเบื้องหน้านะครับ ก็เอาไว้เป็นข้อคิดนะครับเอาไว้เป็นข้อคิดสำหรับทุกท่านนะครับ ท่านบอกว่าทุกคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยจะมีอยู่สองอย่างที่จะติดตามเราไปนะครับ
วิดีโอไลฟ์สด ไลฟ์สด
สองคนติดตามหนึ่งคนหามสามคนแห่ หนึ่งคนนั่งแคร่สองคนเดินตามจะมีสองคนที่เดินตามเราไปก็คือบุญกับบาปนะครับ
สวัสดีค่ะ
นั่นแหละ พระท่านจะสอนเสมอว่า
สวัสดีค่ะ
บุญกับบาปเท่านั้นที่จะติดตัวเราไปเหมือนเงาตามตัวท่านว่าอย่างนั้นนะฮะ
สบายดีนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ถ้าเราคิดนะครับ พิจารณาให้ดีแล้วก็ หมั่นทำคุณงามความดีเท่าที่เวลาจะอำนวยนะครับไม่ต้องทำทุกวันทุกอาทิตย์ นะครับเท่าที่เรามีนะครับเท่าที่เรามีเวลา นะครับก็จะทำให้ เป็นอานิสงส์บุญให้แก่ท่านนะครับเมื่อท่านละจากโลกนี้ไปแล้วนะครับสุคติตามตัวแปลว่าไปดีก็คือจะไปสู่สวรรค์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ท่านใดอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างอุโบสถ จะเป็นที่วัดพระธาตุก็ได้นะครับหรือวัดอื่นก็ได้นะครับ ก็ เชิญได้นะครับอันนี้ก็อยู่ที่กำลังศรัทธา กำลังทรัพย์นะครับ วัดที่ ต้องการกำลังศรัทธาจากญาติโยมยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อเป็นการเผยแพร่พุทธศาสนานะครับเพราะเราไม่แน่ว่า ในอีก100 ปีข้างหน้านะครับพุทธศาสนาในประเทศไทยของเราจะอยู่ยั้งยืนยงหรือเปล่านะครับ เราดูได้ที่ประเทศอินเดียนะครับบ่อเกิดของพุทธศาสนาพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่ นะครับก็ยัง เรียกว่าแทบหายสาบสูญไปจากอินเดีย ก็เพิ่งจะมาฟื้นฟูเอาเมื่อเร็วๆนี้นะครับเมื่อไม่กี่ร้อยปีมานี้เอง นะครับ ประเทศไทยของเราก็ไม่แน่นะครับว่า ในอีก100 ปี200 ปีข้างหน้า ศาสนาพุทธจะอยู่ยั้งยืนยงอยู่คู่กับประเทศไทยต่อไปหรือไม่
สวัสดีค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเผยแพร่ ไปในประเทศอื่นๆนะครับอย่างเช่นที่อเมริกา เท่าที่ความสามารถของพระสงฆ์แต่ละรูปท่านจะสามารถทำได้นะครับเพราะบางรูป ท่านก็ไม่เก่งภาษานะครับบางรูปก็เก่งอย่างพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณนี้ถือว่าเป็นกำลังหลัก
สวัสดีค่ะ
นะครับ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวิเทศธรรมคุณวัดสุทธาวาส ท่านความรู้ความสามารถนะครับท่านเป็นพระราชาคณะ ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับโดยเฉพาะ เป็นพระปริญญานะครับจบปริญญาทางโลกนะครับเป็นด็อกเตอร์นะครับอันนี้ก็ถือว่าท่านเป็นกำลังหลักในการเผยแพร่พุทธศาสนานะครับ ครับก็อีกนิดหนึ่งนะครับอีกนิดหนึ่ง <laughs> ก็ได้ ต้องขอไปนะครับที่ล่าช้านะครับก็ขอเวลาท่านอีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกัน <laughs> ครับ สำหรับการถวายผ้ากฐินนะครับกฐินพระราชทานกฐินหลวงเนี่ย ถ้าเป็นวัดธรรมยุตนะครับเป็นวัดฝ่ายธรรมยุตนะครับ
ยังไม่ถวาย ยังไม่ถวาย ยังไม่ถวายใช่ไหม ยังไม่ถวายใช่ไหมี
ก็จะม ผ้ากฐินก็จะเป็นผ้าขาว นะครับผ้าขาว นะครับ ก็จะเป็นผ้าขาวซึ่ง จะถือว่าเป็นผ้ากฐินที่จะนำมาให้กับพระสงฆ์ได้รับแล้วก็มากะมาตักมาเย็บมาย้อม
รอผู้ใหญ่หรือเปล่า รอผู้ใหญ่หรือเปล่า
ทำให้เป็นผ้านุ่งที่เราเรียกว่าอันตราวาสกหรือผ้าห่มที่เราเรียกว่าอุตราสงฆ์ ผืนใดผืนหนึ่ง หรือจะเป็นผ้าสังฆาติที่เรา เรียกว่าผ้าพาดบ่านะครับท่านจะเห็นว่า ทุกลูกจะมีผ้าพาดบ่าเขาเรียกว่าสังฆาตินะครับผ้าสังฆาติอยู่ จะทำผืนใดผืนหนึ่งก็ได้นะครับจะเป็นผ้านุ่ง เรียกว่าสบงก็ได้จะเป็นผ้าห่มเรียกว่าผ้าจีวรก็ได้
ค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้คุณผู้ชมให้การติดตาม
จะเป็นผ้าสังฆาติหรือ ที่เราเรียกว่าผ้าพาดบ่าก็ได้
การถ่ายทอด กฐินพระราชทานนะคะที่วัดไทยนะคะวัดพระธาตุดอยสุเทพอเมริกานะคะ คนที่เดินมานี่ก็คือคุณพี่จอยนะคะท่านก็เป็นกรรมการสวัสดีค่ะพี่ ค่ะท่านก็เป็นกรรมการที่นี่อีกสักครู่นะคะก็คงได้เห็นชมกัน
สำหรับวันนี้นะครับเรายังไม่ทราบว่า พระสงฆ์ที่จำพรรษาที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ5รูปนั้น รูปไหนจะเป็นผู้รับผ้ากฐินนะครับเรายังไม่ทราบ นะครับต้องให้พระสงฆ์ท่านสวดนะครับมอบผ้ากฐินนั้นให้กับพระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่ง เพราะว่า อาจจะเป็นพระ ลูกวัดก็ได้ที่รับนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเจ้าอาวาสนะครับก็อยู่ที่มติของพระสงฆ์ในวัดนั้น
เมินนะคะไม่ได้เจอกันนะคะ มาคุยกับท่านเห็นมันเรียกหน่อย
ว่าสมควรจะมอบให้แก่พระสงฆ์รูปใด
วันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่เห็นประชาชนมา
โอ้ก็ เป็นปลื้มใจนะคะที่คนมาร่วมบุญทานกันวันนี้เป็นบุญทานใหญ่ เป็นกฐินพระราชทานด้วยนะคะ ก็มีทั้งชาวไทยชาวลาวโดยเฉพาะ
น้องแหม่ม
น้องแหม่มไม่มา
จำชื่อไม่ได้กะ
ไทยไม่ใช่อ่ะมันตื้นตัน
ตื้นตัน
<chuckles> ตื้นตันคิดว่านั่นเหนื่อยตั้งวันสองวันจะกลับ
คือ เราต้องมาเพราะว่าแหม่มเคยได้รับถ้วยรางวัลที่นี่ไงก็ต้องมาเผย่แพร่
ใช ค่ะ
คืองานของหนูไงต้องมาถ่ายทำ
ค่ะ คนนี้เป็นทั้งนางงาม เป็นทั้งนางแบบทั้งเป็นทั้งโฆษกเป็นทั้งนักข่าวเป็นทุกอย่างของชุมชนไทยอะ
นักข่าว พรหมลิขิตท่านสั่งมาให้เป็นต้องเป็น
ใช่ ค่ะเก่งทุกอย่าง
เดี๋ยวตอนนี้เรารออะไรคะพี่ตอนนี้
เราเลยประธานจะเอาผ้า กฐินน่ะ
พระราชทาน
ผ้ากฐินมาไว้ที่ในหลวงนะคะรูปในหลวงตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีเปิดเพลง วอแล้วก็ก็จะนำเข้ามาทุกคนก็จะลุกขึ้นยืนเพื่อว่าเป็น
เพราะฉะนั้นก็ต้อง
พระราชทานต้องรอที่
ถ้างั้นเดี๋ยวหนูจะไปเอาผ้าไตรมารอตรงนี้
ค่ะ
นะคะ
ได้
ค่ะ
ได้
ค่ะคุณผู้ชมค่ะมี กัลยาณมิตรเดี๋ยวหนูมาคุยด้วยนะคะค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ท่านก็เรียกมานะคะ สวัสดีค่ะ
เห็นเขาบอกว่ามีผ้าถุงขาย
เขาบอกว่า ฉันซื้อจากเธอนะ
โอ้ยสวยนี่กัลยาณมิตร
มีไหม มีไหม
มีค่ะมีค่ะ
มีอยู่ในรถ
อยู่ที่รถ
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูจะดู
ได้ ค่ะ
ที่โฆษณาให้แล้วนะเห็น
ขอบคุณค่ะสวยนะ
ยังไงซื้อได้มาเย็บเองเห็นไหม
เก่งจ้ะ
เห็นไหม
ได้ได้เดี๋ยวตอนนี้หนูไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวมาคุยด้วย
เดี๋ยวหนูให้สัก2-3 ถุง
ได้ค่ะ
แต่ยังไม่เคยเห็นเลยนะจะอุดหนุนตอนไหน
<laughs> นี่แหละสายบุญ พี่มาจากที่ไหนคะ
อยู่ที่นี่แหละวัดป่านี่แหละ
วัด
อยู่วัดป่ากันทั้งนั้น
ป่า ถ้างั้นเดี๋ยวหนูไปเอามีที่นั่งตรงนี้
ว่างอยู่ก็มีเพื่อนลุกไป
เดี๋ยว เดี๋ยวหนูมา
จะให้จองไว้แล้ว
จองไว้เลยเดี๋ยวจะเอาพับ
ไม่จอง เอาผ้าใช่ไหม
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวขอจบถ่ายทอดเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปชมการถ่ายทอดพระกฐินพระราชทานนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
ได้ค่ะ
สวยๆนะ
แต่หนูน่ะ